ต้นกระบากนะป้ายไป
รอเพื่อนก่อนครับเราจะไปต้นเราจะไปดูต้นกระบากกัน รอเพื่อนก่อนครับ
ไปเคลียร์เรื่องเต็นท์ก่อน มึงจ่อยเคลียร์ตรงไหน
ดูต้นกระบากใหญ่ระยะทางสอง สองกิโล สองจุดห้ากิโล มาทั้งทีเนาะก็ต้องเข้าไปดูซะหน่อย โอ้ยมีอุโมงค์ด้วย
สะพาน
โอ้ยมีอุโมงค์เหล็กด้วยอ่ะโอ้โห
สะพาน
อืมดูดิไม่ใช่จุดกลางเต็นท์มั้ยเนี่ยแม่
จุดดูนก
อืม
อ๋อที่เรามาวันนี้ก็ได้นะเราเข้ามาตรงนี้นะ
อืม โอ้โหดูครับ ชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนนะครับ
ห้าโมงถึงหกโมงเช้าห้าเก้า
เก้าโมงตรงเลยครับตอนนี้ แดดกำลังสาดส่องแต่อุณหภูมิยังอยู่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศา อากาศดีมากครับ ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อย ขึ้นลงเนินสลับกันนะครับ ถ้าประมาณปลายฝนนี่ น่าจะเขียวชอุ่มไปหมดเลย ก่อนถึงตลาดมูเซอร์นะครับอุทยานตากสินอยู่ขวามือ นะครับ จับจ่ายหาซื้ออาหารง่ายอยู่ใกล้ตลาดนะครับ ค่าใช้จ่ายก็คนละสามสิบบาทครับ ค่ามอไซค์ก็คนละยี่สิบ นะครับ แล้วก็ค่ากางเต็นท์อีกยี่สิบบาท จบแล้วต่อคนนะครับต่อคนต่อมอไซค์หนึ่งคันก็ประมาณเจ็ดสิบบาท ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณนี้ครับ
รถยนต์ก็สามสิบ
อืมเส้นทางดีมากเลย ช่วงนี้ก็เป็นป่าไผ่ ว้าวตรงนี้ลงลงเนินลึกสุดๆครับ สุดๆครับ นี่ กิ่วนกเงือก ตรงนี้ต้องจุดชมนกเงือก
ดอกให้เรา ดูนกก็ต้องใจเย็นๆนะไม่ใช่อยู่ๆมันจะออกมาให้เราดู
อืมต้นกระบากใหญ่อีกเจ็ดร้อยเมตร ว้าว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 ที่จอดรถเจอแล้วครับที่จอดรถ เราต้องหาที่จอดกัน
ไม่ใช่ <laughs> เราจะแอบตรงนี้ก็ได้
ต้นกระบากใหญ่เราต้องเดินเท้าอีกนะครับสี่ร้อยเมตรนะครับหาที่จอดรถก่อน
เนี่ยลงทางนี้ปะ มีป้าย
อือฮึเดี๋ยวเราจอดตรงนี้แล้วกัน โอเค
ทางโค้งเลยเหรอลุงจ่อย
เป้าหมายของเราคือต้นกระบากใหญ่นะครับคือถ้ามาอุทยานตากสินมหาราชเนี่ยไม่มาคงไม่ได้ครับ จุดบริการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกรุณาสวมหน้ากากนี่ครับเส้นทางธรรมชาติ ต้นกระบากใหญ่สี่ร้อยเมตรน้ำตกปางอ้าน้อยอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรส่วนศูนย์บริการนักท่องเที่ยวย้อนกลับไปก็ประมาณสองกิโล สองจุดเก้า นะครับ ไปกันครับข้อควรระวัง เส้นทาง ไปสู่ต้นกระบากใหญ่มีระยะทางสี่ร้อยเมตรเป็นเขาสูงชันการเดินทางควรปฏิบัติอย่างนี้
เดี๋ยวจะพาไปชมต้น กระบากที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เขามี moment นะ นะเขามี moment เขามี moment ช่วยเหลือกันนะ
ใคร
พี่อยากลงไวไหม
อุ้ย ได้ยินบ่อยนะส่วนส่วน ส่วนสามีก็จะบอกว่า สองเท้าเลย น่ารักนะคู่เนี้ย ทางค่อนข้างชันนะครับ
นี่ซ้อมซ้อมภูกระดึงครับ
นะฮะทางลงเขาชันนะครับ นี่คือเราจะซ้อมเพราะว่าช่วงยี่สิบสี่เราจะมีนัดภูกระดึง
ภูกระดึงใส่
อันนี้ทางลงนะครับ
กางเกงที่ รัดรัดข้อขาหรือว่าบูทสูงๆก็ดีนะมันอะไรมันเยอะนะเห็น
ถ้าทางขึ้นเนี่ย ก็จะรู้เรื่องว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้
อ่ะ ถ่ายลงมา
ก็จะชันนิดนึงนะครับ
ครับ
สี่ร้อยเมตรนี่เป็นสี่ร้อยเมตรของ
หัวเข่าครับ
ตอนนี้มันแห้งแล้วมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนั้นเขาถ่าย
ต้นดูครับต้นไม้แต่ละต้นทรงคุณค่าอวบอิ่ม สูงใหญ่
ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ
ตั้งหลาย
บรรยากาศต้นไม้ต้นไม้
นี่คือต้น ยางปลายครับต้นยางปลายยางยาวยางใหญ่ โอ้
ยางปลายไม่ใช่ยางนาใช่ไหม
ไม่ใช่ยางนา ทุกอันนะครับนี่ครับตีนเป็ดเขา มีชื่อทุกต้น ต้นทะโล
ยางปลาย
ได้ต้นขนาดนี้เลยนะ
ขอถามสุขภาพเข่าหน่อยครับอาจารย์
เรื่องต่อการการนั้น
นี่จ้อยยางนี่กับไปยางพวกกระดึงเลยแหละจ้อยพาน
นะ
ไอ้จ้อยพานหนี
มาเลยบอกกูกระดึง
ไอ้จอยแล้วผ่านอยู่แล้ว โอ้ยยางปลายต้นนี้ใหญ่มากครับ
วัดใจเลยใช่ไหม เดี๋ยวขากลับผมก็รู้เรื่องแล้ว จะได้แบกกูหรือเปล่า
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ เลือดควายใบเล็ก
โอ้ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยต้นยางปาก
เส้นทาง
เหมือนเลือดจริงๆเนาะ จ้อยต้องกวน
ไม่ธรรมดาครับ
น่าจะขับรถลงมานะ
ลูกมัน
เป็นขั้นบันได
งั้นหรือยา
ซิกแซกซิกแซก
เราเพิ่งเราเดินทางลงมาได้หนึ่งร้อยเมตรครับ
อ๋อหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ครับ
แต่ว่า ลงไม่เท่าไหร่อย่าดูตอน
อ่า ลงก็พอวัดพอเหวี่ยง
แต่ถ้า
แต่ถ้าขึ้นก็ช่วยๆกันหน่อยนะ
ที่มันทำให้เข่าพังก็คือการลงนะ
ดันดาบ
เชื่อหมอ หมอเรียนหมอรู้
หมอไปเดินมาเยอะแล้ว <laughs> อยู่ที่โรงพยาบาลเดินเยอะมาก
ลงจากเขามาเลย
นี่ขนาดใหญ่
แค่บ่ตัดเป็นอาผาแค่นั้นเอง
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าฟังจากตรงนี้นะครับ จะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
ว่าเริ่มได้ยินเสียงต้นไทร
ตัวนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ก็ต้นใหญ่แล้วต้นไทรใช่ปะ
ต้นไทรใหญ่ครับ
ไทรใหญ่นะครับนี่ครับ
เรา
แค่นี้ก็ต้นใหญ่มากนะครับแต่ยังไม่ถึงนะครับเพิ่งได้
เออ อันนี้
สองร้อยกว่าเมตรนะครับ
อันนี้น้องน้องอันนี้น้องอันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะแต่ว่าก็
นี่ไทรใหญ่นี่ก็ใหญ่แล้วครับ
ยังไม่ได้เป้าหมาย
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ลองดูครับ
โอ้ คนเป็นลิงกันเลย
ลอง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 โอบดิว่าใหญ่แค่ไหน ดูคนโอบดูครับใหญ่ไม่ใหญ่ต้องเทียบเอางี้ครับนี่ครับ นี่ต้นไทรนะครับยังไม่ถึงกระบากใหญ่นะครับ
ต้นไทร กระบาก กระบากที่เรื่องลือเราต้องไปพิสูจน์กัน
คุณอยู่ในคอนเทนต์ครับ นี่แค่เถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์ใหญ่มากครับ ตอนนี้ต้องรอสุภาพสตรี
สวยครับสวย
สงสัยพี่น้ำลอยดา
อุ้ย
ล้างหน้า
ต้นกระบากใหญ่จะถึงอยู่แล้วครับ อ๋อถ้าไปน้ำตกไปขวามือแต่ตรงนี้ก็เป็นธารน้ำนะครับใสมากครับ ใสมาก
โอ้เย็นมากเลย
อุ้ยใสมากครับใสมาก <laughs> ว้ายเย็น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  อืมชื่นใจ และแล้วข้ามลำธารมาก็เจอ ต้นกระบากใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โห
โอ
คุณนาย
้ดูครับดูบริวาร ในบริวารต้นกระบากใหญ่ พระเจ้าครับเกิดมาไม่เคยเจอครับ
โอ้โหครับโอ้โหครับ
เกิดมาไม่เคยเจอครับดูพี่น้อง ความใหญ่ความสูง
โปรดระวังกิ่งไม้ร่วงใส่กระบาล
โอ้โห
ให้ชมครับให้
วีลองกอดดิลองหุ้มดิว่าใหญ่แค่ไหนเอาดูที่คนนะครับ โอ้โหดูครับ
อ่า
ผู้หญิงตัวเล็กๆกับกระบากใหญ่
ใหญ่จริงๆครับใหญ่
ๆใหญ่มากครับเกิดมายังไม่เคยชบเคยเจอ โอ้ขอสัมผัสเนื้อหน่อย
โอ้โห ดูดูครับดูเปรียบเทียบลิงกับต้น้ไม้ครับ
โอ โอ้พี่น้อง
เอาเป็นแค่ถุงผงธุลี
เอาเลยครับมุมนี้ช่วยถ่ายผมหน่อยครับ
โอ้ครับเอาเลยครับ
ตามอ่า
โอเคครับเราก็มาถึงที่
คือลืมไม่ไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่าลืมมันก็ไม่ใช่ยา
ใช่ ไม่ต้องเออ
ต้นกระบากใหญ่เรียบร้อย
อยากกิน ก็กินไม่อยากกินก็แล้วไป
อาหารเสริมพี่ บางทีซื้อมาปุกเนี่ยกินเป็นสองเดือน
กาแฟ
ก็คงจะต้องบอกมือลากันทุกคนนะครับ เสียใจครับช่วยอบอกอ ลาอุทยานตากสินต้นกระบากใหญ่ด้วยครับจะจบทริปแล้วครับ
แฟถั่งเช่าปะ
กิน
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา
เปื่อนเนาะ
เปลี่ยน
ขอบคุณ
หอมจะตาย
เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ซื้อมาให้กิน
เออ
ที่
ลงทุนตั้งหลาย
หอม
มามอบความตื่นตาตื่นใจให้กับทางพวกเรา
ไอกระปุกไม่ใช่ วินวันนะเว้ย
ที่เกิดมาไม่เคยพบเคยพ่อ
เพื่อน
ก็
คอไม่ถึง
ก็ถึงเวลาอันสมควรก็จะบอกลากันแล้วนะครับ
ของ
ครับจบทริปด้วยครับครับผมบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันต่อไปนะครับในเป้าหมาย
ครับผมแล้วก็ดูทริปต่อไปครับ
หมายต่อไปหมายต่อไปของเรา
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะได้ ขึ้นถึงยัง